อ้าวฮัลโหลชาวโซเชียลแคมถุย อ่าสวัสดีครับมาอยู่กับท่านเองครับในโรงเรียนประเทืองทิพย์ทายเล่นเล่นพาที่เท่าไหร่ไม่รู้เราก็จะคุณโจนกับคุณเกมครับ และเอ้ยไม่ใช่คุณบอส
คุณตูนเหรอเนี่ยคุณตูนเหรอ
คุณตูนเขาไปเข้าห้องน้ำครับผม
โอเค
มันเรียกว่าพี่ตูนเว้ยเขาเรียกว่าพี่ตูนบริสแลม
ตอนนี้เราก็จะไป
สระว่ายน้ำฮะ
ตอนนี้เราก็จะไปสอบ
อุ้ยไม่ได้สีแดงครับคุณ
วันนี้เราสีแดงครับ เรากีฬาสีแข่งว่ายน้ำครับโรงเรียนประเทืองทิพย์คุณบอสวิ่งไปก่อนแล้ว คุณบอสเป็นเด็ก บอสเป็นเด็กมาก
ไอเด็ก
โอ้โห แสงจะจรัสวิ่งแล้วครับ
แตกจะตลาดอ่ะ
โอ้ยจะจรัสรอกูด้วยดิ เดี๋ยวคุณฟุ๊กครับ ถ่ายหน้าถ่ายหน้าหน่อย เห็นปะวะ
ไปดูว่ายน้ำกัน
อันนี้เรามาเจอกับคุณฟุ๊กอีกแล้วฮะ
มึงเอาลงยูทูบเหรอ
เออ ใช่
เอาละครับเอาแล้วมีการเตะสายแล้วครับ
อ้าวเราก็เจอแล้วครับ เสียงดังมากเลยนะท่านผู้ชม
เอาละครับเกมแน่นอนนะครับ
เสียงรุนแรงมากครับท่านผู้ชม
ไปแล้วสี
ถอดรองเท้าดิ
สัตว์มึงก็จะผลักกูดิขอตัดต่อนั่นนะฮะ โอเค ตัดหลังจากถอดรองเท้ามันเสร็จแล้วปากตีกันหมด
ไปตามมาแก้มาตามมาตาม
พาคุณบอสไปแป๊บนึงนะครับ
ระวังลื่นระวังลื่นเมงสู้สู้เมง
ว่าแข่งยังว่าแข่งยังว่าแข่งยัง
ดูดูไอ้สภาพเนี่ยดูสภาพ
ไอเดียเป็นไงบ้างทุกตัว
ไอ้เนี่ยพี่ใจสาวมันว่ายถึงท่ากบแล้วนะไอ้เหี้ย
เอาละครับผลการแข่งขันออกมาแล้วอ่ามีทั้งเสียใจและดีใจนะครับ มีทั้งฟาวล์แล้วก็ไม่ฟาวล์เอาละครับ ผลการแข่งขันออกมาแล้วที่หนึ่งได้แก่สี
ตีไล่ตีไล่โอ้ย
สี เขียวครับ
มรก กตเอ้ยรมรกตสีเขียวชนะครับ
และเป็นตามคาดหมายครับที่สองแน่นอนครับไหว้ถึงพิธีได้แก่สี สีแดงครับ
อ้าวโอไม่ชนะ โอไม่ชนะ
สีแดงนะครับ สีแดง และเป็นที่น่าเสียใจนะครับสำหรับลูกที่หนึ่ง
มาก็เดี๋ยวพา
นะครับ
เป็นไร
ไปชมฝั่งนู้นแล้วกัน
ฟาวล์นะครับ
เอ้ยฝั่งนั้นไม่เอาครูเยอะไอ้เหี้ยไม่เอา
และติดตามด้วยสี
ก็นะ
เขียว
ตอนนี้เราก็รู้สึกดีมากครับ
เอาไหม
รู้สึก
น้องสัน
หน้าตรงนี้แล้วก็
สีเขียวใกล้ตัวทีกับสีฟ้า
อาจจะมองไม่เห็นหน่อยนะเพราะว่า
เฮ้ย
แสงแดดจะจรัสมาก
ทุกคนว่าไงครับ
คุณโฟกอยู่ตรงนั้นแล้วคุณโฟกใครเห็นบ้าง
วันนี้นะครับมีที่หนึ่งกับที่สองนะครับ
และนี่ในการแข่งนะครับ
ที่สามกับที่สี่ฟาวล์นะครับ
เดี๋ยว ผมขอไปดูก่อนนะครับ
เกมเหรอ
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ได้ไป
ยังไม่ได้แคสนะตอนนี้แค่เอามาให้ดู
สองเหรียญหนึ่งเหรียญทองกับหนึ่งเหรียญเงินนะครับโอ้น่าเสียใจนะครับ
เอาสองเหรียญทอง
โอ้โห
โอ้
สองเหรียญเงิน
พลาดพลาด
สองเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงิน อ้าวเฮ้ย เอาสองนี่
อ่านักเรียนชายนะครับผู้หญิงเชิญประจำที่
โอ้ยซูมไม่ได้แล้ว ไม่ชัด
ตอนนี้วันนี้มันก็รู้สึก
เบสเบสเบสอยู่สีอะไรอยู่สีอะไรมึงอยู่สีอะไรไอ้สัตว์อยู่สีอะไร
อ่านักเรียนอาจจะดูรู้อยู่แล้วว่าฟาวล์หรือไม่ฟาวล์นะครับเพราะฉะนั้นอ่าเราคงเถียงกันไม่ออกเพราะเห็นเห็นกันอยู่
สีอะไรอยู่สีอะไร อ่า สีฟ้าทำไม
สีเดียว
เอาละครับต่อไปเป็นการแข่งขันฮีทที่สองลูกที่หนึ่งดิติตาสุขา
เป็นไงบ้าง รู้สึกดีมากเลยครับ
เด็กหญิงสิริวัลปรากอบศักดิ์
โอ้ยเหนือฟินเหนือฟิน
เด็กหญิงสายป่านยิ่งยวด
ท่านผู้ชมครับ
เด็กหญิงสุพรรษาไผ่แก้ว
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะฮะวนิดาเริ่มแข่งแล้วฮะวนิดาชาลีงามนะฮะ
เด็กหญิงยาลิสาเหลือพวง
วานิดาเริ่มจะแข่งแล้วครับ อันนี้มันก็ว่ายตุ่มตุ่มๆเลย
เด็กหญิงนุจรีฉัดแก้วบริบูรณ์
นะคะเสื้อกันหนาวสีน้ำเงินด้วย
และลูกที่สองสีแดง
ชุดชุดชุดว่ายน้ำ
อะไรวะ ตรงกลางวานิดาแฟน เอ้ยไม่ใช่
ดูนะครับข้างซ้ายของคุณครูนะฮะ
เด็กหญิงวนิดาชาลีงามเด็กหญิงสุภัสสร
โอเค
ชุกอาจ
พัดพัดเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
เด็กหญิงชาลินมณี
โคตรเย็นเลยอ่ะ ชนะเลยที่สอง
เด็กหญิงอภิญญาวงศ์พาณิชย์เด็กหญิงชยานุชอุ่นใจ
อ่ะเราไปทางนี้ดีกว่าฮะเดี๋ยวกล้องเปียกนะครับ
และคนสุดท้ายเด็กหญิง ยาดาศรีพลาลูก ที่สามสีเขียว
เนี่ยมองตรงนี้เลยนะฮะ
เด็กหญิงลมชิราสิงหกุล
ถ้าคนบางคนอาจไม่เห็นนะ
เด็กหญิงอริสราบุญเตี้ย เด็กหญิงพัฒนาคิดยาว
เอาคิด
เด็กหญิงนัชชายังอยู่
ขอจบ คลิปพายแค่นี้แหละครับ บ๊ายบายครับ
เด็กหญิงลัคนาขาวนวล
ก็ จบท้ายด้วยหน้าบอสครับ
เด็กหญิงนัชชาศรีเจริญจิตตี
ก็ ขออภัยนะที่ต้องจบคลิปแค่นี้เพราะว่า
บ๊ายบายครับ เดี๋ยวครูด่าครับบ๊ายบาย
และ ลูกสุดท้ายลูกที่สี่สีเหลือง
แล้วก็ เดี๋ยวกล้องมันเปียก
ฝากกดไลค์ กดแชร์กด
เด็กหญิงนัชชาเราจู
sub ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
ไปแจ๊ด
บาย